สวัสดีครับสำหรับคนที่เล่นเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุข แล้วติด quest นี้นะฮะ quest ผสมขวดห้ารสหนึ่งอัน ซึ่งเวลาเรากดไปเนี่ยมันจะพาเราในส่วนของคลัง หลายๆคนติดตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำแบบไหนนะฮะปกติแล้วคลังของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูด้านล่าง ขวดห้ารสจะเป็นขวดนี้นะฮะขวดที่เป็นขวดลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือขวดต่างๆรสต่างๆ ซึ่งรสในเกมนี้มันจะมีอยู่ห้ารสด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือรสเปรี้ยวรสหวานรสขมรสเผ็ดแล้วก็รสเค็ม ซึ่งขวดเนี้ยเวลาจะสร้างมาได้เนี่ยมันจะเป็นขวดที่ได้มาจากระดับหกก็คือเลเวลหกนั่นเอง เวลาเราจะสร้างนะครับให้สังเกตตรงนี้ครับมันจะมีต้นไม้ขึ้นมาถ้าเรากดตรงนี้ครับสมมติผมกดที่รสหวานเห็นไหมครับมันจะได้อ้อยมาหนึ่งอันมันจะเป็นระดับหนึ่งถ้าสมมติว่าเราอยากให้เป็นระดับสองก็คือเราต้องสร้างมาหลายๆอันถ้าจะทำให้เป็นขวดแบบนี้นะฮะ เราต้องใช้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยทั้งหมดสามสิบสองอันก็คือผสมจากหนึ่งผสมกันอย่างเงี้ยครับเลื่อนแบบนี้ครับให้มาชนกันแบบนี้มันจะกลายเป็นเลเวลสองเห็นไหมครับสังเกตนะครับจะกลายเป็นเลเวลสองซึ่งอันเนี้ยจะเป็นระดับสองก็คือต้องสังเกตนะครับว่าเป็นรสเดียวกันคือรสหวานนะฮะอันนี้ผมจะทำรสหวาน quest นี้จะทำรสไหนก็ได้ครับหนึ่งรสรสใดรสหนึ่งให้คุณเลือกกันเลยครับว่าคุณจะทำรสไหนสมมติว่าผมได้เลเวลสองครับผมผสมสองเข้าหากันก็จะกลายเป็นระดับสามเห็นไหมครับแล้วก็เอาสามเข้ามาหากันสังเกตว่ามันจะเป็นสีเดียวกันครับเอาสามเข้าหากันก็จะเป็นระดับสี่สังเกตครับจะเป็นระดับสี่ละเราก็ต้องมาทำระดับสี่ให้มีหนึ่งอันนะฮะ ผสมเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเราได้ระดับสี่แล้วครับเราก็เอาระดับสี่สองอันผสมกันให้เป็นระดับห้าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นระดับห้าผมทำระดับห้าไว้หนึ่งอันแล้วนะครับสังเกตนะครับผมมีระดับห้าสองอันผมก็เอาระดับห้ามาผสมกัน ให้เป็นระดับหกมันจะได้ขวดมาหนึ่งขวดสังเกตนะครับผมจะมีขวดนี้หนึ่งขวดแล้ว สังเกตนะครับผมจะมีรสทั้งห้าหวานระดับหกหนึ่งขวดแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ quest ครับ quest เราจะขึ้นผ่านทันทีนะฮะแค่นี้เองครับใครที่ติด quest นี้อยู่ก็ให้ลองทำตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับสวัสดีครับ